มาค่ะเรามาฟังสปอยกันต่อนะคะในเรื่องของพฤกษาเพียงรักถ้าเกิดใครอ่ะฟังคลิปที่แล้วอ่ะเห็นว่าพระเอกอ่ะจีบนางเอกใช่ไหมแล้วก็ง้อแบบสุดๆเอาจริงๆคลิปเนี้ยมากกว่าคลิปที่แล้วอีกถ้ายังไงก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ นางเอกที่ไม่มีทางไปเพราะว่าจะสายอยู่แล้วเธอเลยเลือกไปนั่งข้างคนขับแล้วก็ทำไปไม่รู้จักพระเอก แต่ว่าพระเอกที่เตรียมการมาอย่างดีก็พยายามชวนนางเอกคุยแล้วก็ขอแลก WeChat ซึ่งนางเอกก็ใจแข็งเธอไม่ยอมง่ายๆหรอก พระเอกจึงของงัดเอาของขวัญที่เขาตั้งใจซื้อมาให้นางเอกแต่นางเอกก็บ่ายเบี่ยงแล้วก็ไม่ยอมรับง่ายๆฝ่ายพระเอกก็ง้อส่วนนางเอกก็งอนสุดท้ายแล้วคนที่พ่ายแพ้คือนางเอกก็พระเอกอะเล่นเดินตามตื้อนางเอกหากนางเอกไม่รับอะเขาก็จะไม่ไป นางเอกที่ใจจริงก็แทบจะยอมพระเอกอยู่แล้วเธอจึงต้องยอมรับของขวัญชิ้นนี้มา และของขวัญชิ้นนี้มันก็คือฟอสซิลนกที่มันหายากแบบสุดๆนอกจากจะมีเงินแล้วจะต้องมีดวงด้วยถึงจะได้ชิ้นนี้มา แต่พระเอกก็รู้สึกคุ้มหากมันทำให้นางเอกดีใจ ซึ่งพระเอกกลับไม่รู้เลยว่านางเอกไม่คิดที่จะเปิดมันเลยแถมเธอยังได้ส่งต่อของขวัญชิ้นนี้ให้กับลูกศิษย์ด้วย ก็แหมพระเอกเล่นจากเธอไปไม่ลาตั้งหนึ่งปีแล้วพอจะกลับมาจะกลับมาง่ายๆแบบนี้หรอณแผนกของพระเอกทุกคนต่างก็ต้อนรับการกลับมาวันแรกของพระเอกบรรดาลูกศิษย์ต่างก็มาส่งช่อดอกไม้มาให้เขากันใหญ่แล้วก็ตื่นเต้นกับการกลับมาของเขาจนไม่มีใครอะเข้าเรียนคลาสของนางเอกเลย ต่อมาเถียนเทียนก็ได้ยินข่าวว่ามีเถ้าแก่รายใหญ่มาเหมาองุ่นของนางแล้วก็คนในหมู่บ้านจนหมด แบบนี้มันเหตุการณ์คุ้นๆนะหรือว่าจะเป็นประธานจิ้น ซึ่งนางเองก็แอบลุ้นอยู่ในใจเหมือนกันแต่พอเถ้าแก่ปรากฏตัวกลับไม่ใช่ หลังจากนั้นเมื่อนางเดินกลับบ้านนางกลับเจอว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งคุยกับย่าของนางและคนคนนั้นก็คือประธานจิ้น นี่เขาหายไปตั้งหนึ่งปีเพิ่งจะกลับมาตอนนี้ นางที่ทั้งโกรธแล้วก็ทั้งคิดถึงจึงอาละวาดแล้วก็โยนข้าวของที่เขานำมาฝากย่าของนางออกไป จนประธานจิ้นจะต้องขอตัวออกไปก่อนแต่เขาจะกลับมาใหม่นะเขาจะไม่ยอมแพ้อีกแล้ว ส่วนพระเอกเขายังไม่รู้ว่านางเอกได้มาเป็นอาจารย์พิเศษสอนในมหาวิทยาลัยของเขาแล้ว ตอนที่นางเอกนั่งกินข้าวอยู่กับหลี่เจี้ยนพระเอกก็ได้มาเห็นเขาจึงไม่รู้ว่าระหว่างนางเอกกับหลี่เจี้ยนมันคือความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่ พระเอกจึงต้องใช้ความพยายามในการเอาใจนางเอกต่อและการตื้อเท่านั้นที่ครองโลก เขามายืนรอนางเอกหน้ามหาวิทยาลัยเพื่อหวังจะได้นั่งรถกลับพร้อมกับนางเอก แถมเขายังเสนอด้วยว่าหากนางเอกจะต้องมามหาวิทยาลัยอีกให้มาพร้อมเขานะแล้วก็กลับพร้อมเขาได้ด้วย แต่นางเอกก็ไม่สนนางขอปั่นจักรยานกลับห้องดีกว่า วันต่อมาพ่อกับแม่ก็มาเยี่ยมนางเอก พระเอกเลยถือโอกาสทำตัวเป็นลูกเขยที่ดีโดยการถือของให้กับพ่อแม่เพราะเขาหวังว่าจะใช้เวลาเนี้ยได้ใกล้ชิดกับนางเอก เอาจริงๆตอนเนี้ยพระเอกมีปัญหาที่หลังอยู่แต่เขาก็สู้ไม่บ่นกับของหนักแค่นี้หรอก ส่วนนางเอกที่ยังไม่รู้ ในเมื่อเขาอยากทำตัวเป็นลูกเขยที่ดีใช่ไหม เธอเลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ เธอขอให้เขาทำกับข้าวให้กับพ่อแม่ แล้วเธอก็จะทำให้งานเนี้ยมันยุ่งวุ่นวายเข้าไปอีก ด้วยการทำห้องของพระเอกให้เละตุ้มเป๊ะ ในเมื่อเขาชอบความเป็นระเบียบใช่ไหม เธอจะทำให้ระเบียบที่มีอยู่มันเละไปเลย เธอจึงใส่รองเท้าที่มันเลอะอยู่ เดินเข้าไปในห้องของเขา ทำน้ำหก พังครัวของเขาจนเละ แต่พระเอกก็ยังคงใจเย็นแล้วก็ค่อยๆเก็บกวาด จากนั้นเมื่อพวกเขากินเสร็จ เธอก็ไม่ล้างจาน ปล่อยให้พระเอกที่ทำกับข้าวแล้วยังต้องมาล้างจานอีก ทีเนี้ยพอนางเอกจะทำถ้วยแตกใช่ไหม พระเอกก็ไม่ว่า แถมยังจับมือนางเอกแล้วก็บอกว่าเป็นอะไรไหม เล่นเอานางเอกก็แอบหวั่นไหวอยู่เหมือนกัน ส่วนพ่อแม่พอกลับมาก็มาต่อว่านางเอกว่าทำไมถึงทำนิสัยแบบนี้ ส่วนทางด้านเถียนเทียน นางก็โดนย่าว่าเหมือนกันว่าทำไมถึงทำแบบนี้กับประธานจิ้น วันต่อมาประธานจิ้นก็มาตามเถียนเทียนถึงในสวนองุ่น เขายอมแบกอึวัว เพราะว่าเถียนเทียนยังทำได้เลยทำไมเขาถึงจะทำไม่ได้ เถียนเทียนเห็นแล้วก็สงสารจึงเรียกเขามาคุยแล้วก็บอกว่านางขอยอมรับคำขอโทษจากประธานจิ้นแล้วก็ได้ แต่ว่าต่อไปขอให้ประธานจิ้นอ่ะไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้อีก เอาจริงๆที่นางพูดอ่ะมันก็ช่างบีบหัวใจของตัวเองเหลือเกิน แม้แต่ประธานจิ้นเองก็ยังทำหน้าไม่ถูกเลยที่โดนไล่แบบเนี้ย ต่อมาณวันบรรยายของพระเอกบรรดาลูกศิษย์สาวๆก็เข้ามางานเนี้ยอย่างแน่นขนาด ต่างคนก็ต่างถามว่าทำไมพระเอกถึงไม่ยอมรับตำแหน่งอาจารย์สอนที่ต่างประเทศ ทั้งๆที่ไม่เคยมีใครได้โอกาสที่ดีแบบนี้มาก่อนเลยนะ พระเอกที่คิดถึงหน้านางเอก เขาก็ตอบว่าความรู้สึกที่คิดถึงบ้านเกิดมันเลยทำให้เขาอยากกลับมา นักศึกษาสาวๆก็กลองกรีดกันใหญ่ว่าไหนบอกว่าพระเอกเป็นคนเย็นชา แบบเนี้ยเขาดูอบอุ่นแบบสุดๆเลยต่างหาก ซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าพระเอกอะโรแมนติกมากกว่านั้นอีก เพราะที่เขาพูดถึงบ้านเกิดอะมันคือความรู้สึกคิดถึงของนางเอกจนจับใจต่างหาก ในเมื่อเขาทำโปรเจกต์ของอาจารย์ชายสำเร็จแล้ว ดังนั้นเขาจึงมาทำตามหัวใจของตัวเองบ้าง จากนั้นเมื่อเขาอยู่กับหัวหน้าหลี่ พระเอกก็บังเอิญเห็นเว่ยป๋อของนางเอกว่าหลี่เจี้ยนกดหัวใจให้นางเอก เขาที่เกิดอาการหึงอย่างแรง ก็โดนหัวหน้าหลี่แซวว่านี่มันรูปเก่านานแล้วนะ อย่าบอกนะว่านายไม่เคยเห็น เพราะว่านางเอกลบพระเอกออกจากการเป็นเพื่อนไปแล้ว ส่วนนางเอกเอาจริงๆใจของเธอก็มีแต่เขา แต่เพราะว่ามันผ่านมาตั้งปีนึงแล้ว เธอควรจะหายโกรธหรือว่าไม่หายโกรธดีนะ แล้วตอนนั้นพระเอกก็ทักเธอมาบอกว่าเขามีอะไรจะให้นางเอก จากนั้นเขาก็เดินหน้าง้อนางเอกเต็มที่ ตามนางเอกไปทุกที่ที่นางเอกไป ไม่ว่าจะเดินซื้อของหรือว่านางเอกต้องหิ้วของหนัก เขาก็ทำให้เธอ แล้วพอเขามาถามถึงเรื่องกล่องของขวัญที่เขาเคยให้นางเอกครั้งก่อน นางเอกก็บอกว่ากล่องอะไร ถ้าเป็นกล่องนั้นเธอยกมันให้กับลูกศิษย์ไปแล้ว ตอนนั้นนางเอกก็งงว่าทำไมพระเอกถึงทำหน้าแบบนั้น หรือว่ากล่องนั้นมันคือเพชร ซึ่งนางเอกเองไม่เคยเปิดดูเลย เลยไม่รู้ว่ากล่องของขวัญนั้นมันคือฟอสซิลนก ที่นางเอกเคยโพสต์ว่าอยากได้ และมันมีค่ามากกว่าเพชรซะอีก พระเอกนะนอกจากจะค้นหาข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่แล้ว เขายังไปตามถึงแหล่งที่มาแล้วก็พยายามหามันจนเจอ ตอนที่นางเอกให้ลูกศิษย์ไปลูกศิษย์ยังคิดว่ามันเป็นของปลอมเลยเพราะว่านางเอกดูชิลมากหากเป็นของจริงอ่ะนางเอกคงไม่ยกให้ฟรีๆแบบนี้หรอก แต่ใครเลยจะรู้ว่านั่นมันมีค่ามหาศาลเลยนะ แถมนางเอกยังคิดอีกด้วยว่าพระเอกจะมีตังค์ไปซื้อของแพงแบบนี้ได้ยังไง เพราะที่แท้แล้วนางเอกยังไม่รู้ว่าพระเอกอะรวยมาก ต่อมาเถียนเทียนก็นั่งเศร้าอยู่คนเดียวเพราะว่านางเอาจดหมายยกโทษที่นางเคยเขียนร่วมกับประธานจิ้นขึ้นมาดูตอนนี้นางก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางควรจะยกโทษให้เขาดีไหม และแล้วประธานจิ้นก็มาอีกครั้งเขาเข้าถูกทางเพราะเขาเข้าทางคุณย่าคุณย่าก็คอยเปิดทางให้เขาเพื่อให้เขาได้คุยเปิดใจกับเถียนเทียนด้วย แต่เถียนเทียนที่กำลังสับสนไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงเลยขอไล่เขากลับไปก่อน ทีนี้พอประธานจิ้นกำลังจะกลับไปเขาบังเอิญเห็นจดหมายยกโทษที่เถียนเทียนทำตกไว้เขาเลยรู้ว่าที่แท้แล้วอ่ะเถียนเทียนก็ยังคงเก็บจดหมายนี้อยู่นั่นแปลว่าเขาเองก็มีโอกาสนะสิ เถียนเทียนได้เผยไตขนาดนี้แล้วอ่ะนางเลยแก้เขินด้วยการไปเก็บองุ่นดีกว่า ส่วนพระเอกเขาก็คอยตามสืบเรื่องของนางเอกว่าตอนนี้นางเอกไปไหน คือตอนนี้นางเอกได้ไปต่างจังหวัดแล้วก็ไปดูการศึกษาเรื่องของนกอยู่ จนเธอมาเจอว่าที่เนี่ยมีการลักลอบจับสัตว์คุ้มครองอย่างนกเป็ดน้ำนางเอกเลยขออาสาตามสืบเรื่องนี้เองโดยเธอมาดักรอคนร้ายในตอนกลางคืนเพื่อจะได้ถ่ายรูปแล้วก็บันทึกวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน และในตอนที่คนร้ายปรากฏตัวมันก็เผยไตด้วยว่ามันกำลังทำงานส่งนกเป็ดน้ำให้กับเฮียหวัง ซึ่งนางเอกได้แอบถ่ายวิดีโอไว้หมดแล้วแต่ว่าในตอนนั้นเองนางเอกได้เผลอไปเหยียบกิ่งไม้แห้งเข้าคนร้ายเลยรู้ตัวแล้วก็จะถามหานางเอก ตอนนั้นนางเอกใกล้จะจนมุมแล้วแต่ว่าอยู่ดีๆพระเอกก็ได้เข้ามาช่วยแล้วก็บอกว่าให้นางเอกกอดเขาไว้ ตอนนั้นที่นางเอกกำลังตกใจอยู่ทำอะไรไม่ถูกก็เลยได้แต่ทำตามทีเนี้ยพอพระเอกล้มตัวนางเอกให้นอนเพราะเขาจะแกล้งทำไปเหมือนกับว่าเป็นคู่รักที่มาแอบพอรักกันในป่า มันเลยทำให้คนร้ายอะยอมปล่อยตัวพวกเขาไป พอคนร้ายไปแล้วใช่ไหมแต่นางเอกที่ยังไม่รู้พระเอกก็ยังแกล้งให้นางเอกอะกอดเขาอยู่แบบนั้นอยู่ จนเมื่อนางเอกรู้ตัวเธอเลยตีใส่พระเอกไปเลยว่าคนหลอกลวง แต่ว่าพระเอกก็ไม่ยอมแพ้นะเขายังคงตามมาส่งนางเอกถึงที่โรงแรม เพราะเขาเองก็พักอยู่ที่นี่เหมือนกันนางเอกเลยถามว่าเขารู้ได้ยังไงว่าเธอมาที่นี่ พระเอกก็นึกในใจว่าเขาใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีนั่นคือการสืบจากคำพูดของหลี่เจี้ยนจากนั้นมาตามมาถึงที่นี่เขาก็แอบมาได้ยินลูกศิษย์ของนางเอกพูดว่านางเอกอาจตกอยู่ในอันตราย และเมื่อเขาคำนวณดูแล้วนางเอกก็แอบมาดักรอคนร้ายที่แอ่งน้ำของนกเป็ดน้ำจริงๆแต่เขาก็บอกนางเอกไปว่ามันคือกฎแห่งแรงดึงดูดที่มันดึงดูดให้เขากับเธอมาพบกัน นางเอกที่ฟังแล้วก็แทบจะมองบนว่าไหนอะเขาเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์ไงทำไมตอนนี้เขามาเชื่อเรื่องจิตวิทยาได้ ทีเนี้ยพอพระเอกกับนางเอกมาถึงโรงแรมด้วยความที่โรงแรมเนี้ยมันเก่าไฟมันเลยดับ ตอนนั้นที่นางเอกกำลังจะล้มพระเอกก็แอบมาประคองนางเอกไว้ แล้วพอตอนนอนพระเอกเขารู้ว่านางเอกต้องกลัวความมืดแน่ๆเขาจึงมาหานางเอกอีกครั้ง แล้วก็คอยเอาเทียนมาจุดเพิ่มความสว่างให้ จากนั้นก็เล่านิทานให้นางเอกฟังก่อนนอน เขาทำเหมือนกับตอนที่พวกเขาทั้งสองคนน่ะเคยติดกันอยู่บนเขา เขาจับมือเธอไว้แล้วก็คอยเล่านิทานให้นางเอกฟังจนหลับ เอาจริงๆตอนแรกที่พระเอกกำลังจะออกจากห้องนางเอกก็ได้พูดว่าให้พระเอกรอก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งไป แต่พระเอกหันกลับมาแล้วก็ตอบว่าได้สิโดยที่นางเอกอ่ะไม่ต้องเอ่ยปากเลยบอกให้เขาอยู่ต่อ ก็เพราะพระเอกเองอ่ะเขารอโอกาสนี้มานานแล้วโอกาสที่เขาจะได้คอยดูแลนางเอกก่อนนอน พอรุ่งเช้านางเอกเลยโทรไปปรึกษาเทียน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 เลยบ่นใส่นางเอกเลยว่าพอเขาดูแลอยู่ข้างๆก็รำคาญแต่พอเขาไปเธอก็ไม่พอใจนี่ตกลงแล้วนางเอกจะเอายังไงกันแน่ คือทางคู่ของนางเอกก็มีปัญหาใช่ไหมส่วนทางคู่ของเทียนเทียนก็มีปัญหาเช่นกันนะเพราะว่าประธานจิ้นอ่ะแอบสะกดรอยตามเทียนเทียนอยู่เพราะเขาคิดว่าต้าเหมยแอบชอบเทียนเทียนอยู่แน่ๆดังนั้นแล้วเขาจะมาสกัดกั้นไม่ให้คู่นี้รักกัน ส่วนนางเอกเธอก็เก็บข้อมูลทั้งหมดมาให้กับตำรวจ และพอนางเอกเจอพระเอกเธอก็ทำหน้าไม่พอใจว่าพระเอกจะเข้ามาช่วยทำไมเพราะพระเอกจะรู้เรื่องโน้ตดีกว่าเธอได้ยังไง ทีเนี้ยพอพวกลูกศิษย์เห็นว่าคู่เนี้ยมีอะไรแปลกๆเลยถามว่าพวกเขารู้จักกันแล้วหรอ ทางพระเอกกับนางเอกก็ตอบไม่ตรงกัน แล้วพอช่วงตอนที่นางเอกเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอคนร้ายให้กับตำรวจฟังพระเอกก็บอกไม่ให้นางเอกทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้อีกนะเพราะว่าคนร้ายอ่ะมีมีด นางเอกก็ขัดแล้วก็บอกว่าไม่เห็นจะเห็นเลย พระเอกได้ทีเลยแซวว่าตอนนั้นนะเธอคงโฟกัสเรื่องอื่นอยู่หรือเปล่า นางเอกที่รู้แล้วว่าพระเอกกำลังจะพูดถึงตอนที่พวกเขากอดกันเธอจึงรีบร้อนรนแล้วก็พยายามแก้ตัว จนลูกศิษย์ก็สงสัยแล้วก็แซวอีกว่านี่พวกเขาแอบไปเจอกันมาหรอ ทั้งสองคนก็มีพิรุธแล้วก็ตอบไม่ตรงกันอีกแล้ว หลังจากนั้นพระเอกก็ใช้โอกาสอันดีเนี้ยขอแอดวีแชทนางเอกไว้เพราะว่าพวกเขาคงมีเรื่องคดีเนี้ยให้คุยกันอีกเยอะ นางเอกที่อยู่ต่อหน้าลูกศิษย์เลยต้องเล่นไปตามน้ำปล่อยให้พระเอกแอดวีแชทของเธอไปได้ ซึ่งเอาจริงๆบรรดาลูกศิษย์เห็นแบบนี้ก็รู้แล้วว่าพระเอกกำลังตามจีบอาจารย์ของพวกเขาอยู่ ธนประธานจินเขาก็จินตนาการไปไกลแล้วว่าตอนนี้เทียนเทียนของเขากำลังพอดรักอยู่กับต้าเหมยแน่ๆไม่ได้การแหละเขาจะมาจมปลักอยู่ตรงนี้ไม่ได้เขาจะต้องสู้ ส่วนทางด้านนางเอกกับพระเอกวันต่อมาพวกเขาก็ปลอมตัวเป็นคู่สามีภรรยาเข้าไปกินอาหารในร้านอาหารที่คนร้ายอยู่ แล้วนางเอกก็แซงทำเป็นว่าเธออยากลองอาหารป่าที่ร้านนี้มีไหม เท่าแก่เจ้าของร้านก็บอกไม่มีไม่มีใครอาจจะกล้าขายของแบบนั้น แต่พระเอกที่เข้าถึงบทบาทเฮียใจป้ำก็ทำท่าเป็นบอกว่าเสียดายจริงๆเขามีเงินตั้งมากมายแต่กลับหาซื้อของพวกนี้ให้กับเมียสุดที่รักของเขาไม่ได้ และแล้วคนร้ายก็ติดกับมันตะโกนถามพวกพระเอกว่ามาจากไหน พระเอกก็แสดงว่าเขาอ่ะมาจากกวางตุ้งแล้วก็มีโรงแรมมาตั้งอยู่ที่นั่น จากนั้นนางเอกก็แสดงต่อให้เนียนว่าเธออยากได้สัตว์ป่าหายากอย่างพวกนกเป็ดน้ำเนี่ยมันง่ายเกินไปเธออยากได้อะไรที่มันหายากกว่านั้น ซึ่งเธอบอกว่าขอแบบจับเป็นนะ คนร้ายจึงเกิดความสงสัยว่าปกติแล้วอ่ะคนรับซื้อของพวกเนี้ยจะต้องรับแบบตายเท่านั้น ตกลงแล้วพวกของนางเอกอ่ะคือพวกสอดแนมหรือเปล่า และตอนที่นางเอกกำลังจะจนมุม พระเอกก็คอยช่วยพูดให้ว่านางเอกอ่ะเคยเจอคนหลอกขายสัตว์ป่าพวกเนี้ยที่สั่งแบบตาย แล้วก็วางยาพิษพวกมันมา แล้วพวกเขาจะกินได้ยังไง เธอเลยไม่อยากได้ของแบบนี้อีกแล้ว และนางเอกก็ตีบทแตกต่อด้วยการยัดเงินก้อนโตให้กับเขา แค่นี้แหละ เหยื่อก็ติดกับ เพราะความโลภอ่ะมันครอบงำจิตใจ ส่วนทางด้านประธานจิ้น เขาก็ได้ตามเถียนเทียนมาจนถึงงานเทศกาลชีชี และเขาก็ได้สกัดกั้นต้าเหมยให้ออกไป เขาจะได้อยู่ช่วยเถียนเทียนขายองุ่นกันแค่สองคน ทีเนี้ยพอมีสาวๆมาซื้อองุ่นจากประธานจิ้น เถียนเทียนจึงเกิดอาการหึงอย่างแรง จนประธานจิ้นแซวว่าคุณหึงผมด้วยเหรอ ก็อาการของนางออกสักขนาดเนี้ย เป็นใครใครก็ดูออก หลังจากที่พระเอกกับนางเอกเสร็จภารกิจแล้ว นางเอกก็เกิดคำถามว่าพระเอกอะพูดภาษากวางตุ้งได้ยังไง แล้วทำไมเขาถึงหาข้อมูลชื่อโรงแรมที่กวางตุ้งได้เร็วขนาดเนี้ย พระเอกเลยบอกว่าเขาเคยอยู่กวางตุ้งมาก่อน จากนั้นไม่ว่านางเอกจะพูดเรื่องอะไร เขาก็มักจะวนย้อนกลับมาอ้อนนางเอกทุกเมื่อ ไม่ว่าจะชมเธอว่าเขาว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่ได้วีแชทของนางเอก หรือแม้แต่ตอนที่นางเอกฝึกพูดภาษากวางตุ้งว่าฉันชอบเธอ พระเอกก็รีบตอบเลยว่าเขาก็เหมือนกัน แหมพระเอกหยอดคำหวานไม่แผ่วแบบเนี้ย นางเอกก็ใจหวั่นไหวอยู่เหมือนกันนะ และแล้วตอนนั้นคนร้ายก็โทรมาหาพระเอก บอกให้พระเอกไปตามนัด และเมื่อพวกเขามาถึงที่สถานที่แห่งนี้ มันก็ทั้งมืดทั้งน่ากลัว นางเอกก็บอกว่าเฮียหวังหัวหน้าใหญ่จะมาเหรอ พระเอกก็เชื่อเขาจะต้องมาและเขาก็มาจริง ซึ่งเฮียหวังก็คือเด็กเสิร์ฟในร้านนั่นแหละ ที่พระเอกสังเกตเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาอะดูไม่เหมือนเด็กเสิร์ฟทั่วไป และการจะทำงานกับแก๊งโจรพวกเนี้ยมันก็ยากมาก เพราะว่าเฮียหวังอะระมัดระวังตัวตลอด เขาไม่เชื่อว่าพระเอกจะเป็นเจ้าของโรงแรมที่กวางตุ้งจริงๆ เขาจึงโทรไปทำเหมือนกับเป็นเพื่อนเจ้าของโรงแรมนั่น แล้วก็อ้างว่าอยากได้เบอร์ติดต่อของเจ้าของโรงแรมหน่อยได้ไหม นางเอกที่ทั้งกลัวทั้งตัวสั่นก็บอกพระเอกว่าทำยังไงดี ตอนนี้เธอจะถ่วงเวลาไว้ก่อนก็ได้ แล้วให้พระเอกอะรีบวิ่งหนีไปตามหาตำรวจ พระเอกจึงกุมมือนางเอกไว้แน่นแล้วก็บอกว่าไม่ต้องกลัว จากนั้นโอเปอเรเตอร์ก็บอกเบอร์ของเจ้าของโรงแรม ซึ่งมันตรงกับเบอร์ของพระเอก แค่เนี้ยค่ำคืนของการค้าขายก็สำเร็จ เฮียหวังเชื่อสนิทใจว่าพระเอกอะอยากจะทำการค้ากับเขาจริงๆ เมื่อหลุดพ้นออกมาแล้ว นางเอกก็สงสัยว่าพระเอกอะมีเบอร์ตรงกับเจ้าของโรงแรมที่กวางตุ้งได้ยังไง พระเอกก็ทำเนียนแสร้งทำเป็นบอกว่าคิดจะเป็นนักแสดงก็ต้องแสดงให้เข้าถึงบทบาทสิ นางเอกที่ยังกลัวอยู่ก็บอกว่าทำอะไรให้ระมัดระวังด้วยนะ เพราะว่าเธอคงรับผิดชอบไม่ไหวแน่ๆ พระเอกที่รอโอกาสทำซึ้งอยู่ก็บอกว่าเขาต่างหากที่ต้องรับผิดชอบเธอเอง แล้วก็ไม่รู้ว่าคืนนี้พวกเขามาจับคนร้ายหรือว่ามาเดทกันเองกันแน่ เพราะว่าพระเอกยังได้มอบดอกไม้แบบที่เคยให้เธอเมื่อเทศกาลชีชีครั้งก่อน ก็พระเอกอ่ะเขาคิดไว้แล้ว เขาได้ทำดอกไม้แห้งนี้เองกับมือ เพื่อหาโอกาสนำมามอบให้กับนางเอก ส่วนด้านเถียนเทียนและแล้วคืนนี้นางก็ได้ดูดอกไม้ไฟกับประธานจิ้นอีกครั้ง และประธานจิ้นก็ได้เตรียมรถสุดพิเศษเพื่อพาเถียนเทียนกลับบ้านด้วย แต่ว่าโชคร้ายที่รถคันนี้มันแบตหมด พวกเขาจึงต้องเข็นรถเข็นแล้วก็เถียนเทียนกลับบ้าน ซึ่งระหว่างทางเถียนเทียนจึงได้สังเกตเห็นว่าเคสมือถือของประธานจิ้นที่เขายังไม่เคยเปลี่ยนเคสอันนี้เลย และมันก็คือเคสคู่ที่เขากับนางมีเหมือนกัน และเมื่อเถียนเทียนกลับมาถึงบ้าน นางก็มาเจอว่าประธานจิ้นมาช่วยซ่อมหลังคาบ้านของนางเองกับมือ เจอแบบนี้เข้าไปเป็นใครใครก็ใจอ่อนจริงไหม